สำหรับทริป เล็กๆวันนี้นะครับทริปเล็กๆแบบมีน้องไผ่น้อง น้ำ น้องอะไรมั่ง ประมาณนี้นะครับนำแบบสองสามคน
ทางนี้ครับ
อันนี้นางแบบน้องไผ่นะครับ มามาไกลมากครับจากไหนนะ
ลำปาง
ลำปางนะครับน้องมาจากลำปาง วันนี้นะครับ อันนี้ทีมงาน ตากล้องนะครับ ไม่รู้ ตื่นกันมาจากไหนก็ไม่รู้ครับสวัสดีครับคุณโนตครับ วันนี้ขออนุญาตเข้าพื้นที่นะครับวันนี้
ใช่ใช่
จานทำไมเงียบจังวันนี้
คนดี
ครับ ดูมันเป็นคนเงียบๆไงไม่รู้ ไม่เหมือนในกลุ่มไลน์อ่ะ ทักทายครับอาร์ตทักทายครับ
เงียบไปนี่กลับไปนี่
สวัสดีครับนกครับสวัสดีครับ วันนี้ฟ้าดีมากนะครับฟ้า ก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ บรรยากาศประมาณนี้นะครับ
ถ่ายแล้วแบบถ่ายกันเองนี่แหละ
เอาดีกว่าน้องก็ร้อน
น้องมาแนวใสๆนะครับน้องไผ่แนวใสๆนะ
ทางนี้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 
มองมาทางนี้มีอะไรนะ
เอามาเอา
โอ้ยตายตาย
เราเราพวกเดียวกันแล้ว
ทำอะไรขายถั่ว
ขายถั่ว
พวกสั้นๆเหรอ
สั้นๆอะแดปเตอร์ไซส์เลนยาวเฉย
วันนี้อากาศดีมากครับ ของเราเหมือนเดิมนะครับวันนี้อยู่ ร้าน เด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวครับกับตากล้อง กลุ่มเล็กๆชานเมืองนะ มีน้องๆมาให้ถ่ายอยู่เรื่อยๆครับ
คิดเหมือนกันเลย
น้องเมื่อยแล้ววันนี้ เมื่อยเหรอ
เหมือนชุดวันนั้นเลยอ่ะ คนไหนแกล้ง
ใครแกล้งอ่ะพี่คนไหน ดีนะไม่ได้ชี้มาทางพี่
นี่นี่นี่มองกล้องนี่นี่
โอ้โหร้อยสามห้าเนาะ
ไม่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 เมื่อกี้
น้องจักรแหลนเดี๋ยว ถ้าวันไหนว่างๆแล้ว
บังอีก ไม่ไม่ไม่
inbox วันว่างให้พี่ด้วยนะครับ
มามามามองกล้องพี่เลยมองกล้องพี่
หา
ยิ้มใหม่ยิ้มใหม่มองกล้องพี่นะหนึ่งสอง
แก้วเฮียติ
เรียบร้อยครับ
มาเนี่ยมาหาป้ามา
ยังเลยยังไม่เรียบร้อยเลย ร้อยสามห้าถ่ายตรงนี้แหละ ขอขอขอ
มาครับ อานนท์ครับมาครับ โอเคครับ ลูกพี่นัดผมอยู่อยู่ไหนอ๋อลูกพี่นัดแกไปไปกวนหน้าดางอยู่นะฮะ
โอ้โหหนูก็ไม่มีเวลาเล่นดิ
โอ้ยเดี๋ยวก็มี
อืมสายรักครอบครัวก็มา
หกโมง
อ่ะรีบๆเดินไป
มันเป็นชื่อเฉย
ค่อยเดินนะ
เออเหรอ
ให้หัวผมดีๆหน่อย
เอา
<laughs>
มันรีทัชวิดีโอยังไง
ขนาดขนาดน้องกอดเสาเทียงเลยนะกี้
โหนะป๊อป ไปทำไฮไลท์ผมมาหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ ถ้าถอนผมขาวก็
ถ้าถอนผมขาวออกไม่เหลือผมดำเลยนะ
จากหัว
<laughs> โอเคครับ
ห้าไม่ได้เลยเนี่ย